ครับผม ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน มาพ้อกันมื้อนี้ก็สายแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับจารย์ว่า เฮ็ดออมสินให้แหน่ จารย์บ่มีออมสินบ่ว่าซั่น ครับก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมก็ได้ เข้า Google นะครับไปหาสถิติมันมาหรือว่าไป เข้าเบิ่ง YouTube เอาแต่ไอ้สถิติที่มันเคยออกมานะครับมาคิดมาคำนวณให้นะครับ นี่ละ ดับ10ดับหน่วย นะ ดับร้อยดับ10ดับหน่วยผมก็จะเอาไอ้ <coughs> สูตรดับนี่ละ ว่าตัวใดที่มันบ่เคยออกมันก็คือเลขดับอยู่แล้วนะ ผมก็เลยสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเป็นงวดแรกเนาะงวดแรกงวดแรก ถ้าพี่น้องมีตัวมักกะ อันนั้นเอานะครับ ผมจะเขียนให้เบิ่งจังซี่โลดละหลัก10นะครับ ออมหวยออมสินเด้อหลัก10เด้อ มันสิเรียนอยู่6 7 8นะครับ ดับหน่วย หวยออมสินเท่านี้ ออก เร็วอยู่ออกจากโมงออก บ่ายบ่ายบ่ายกว่าๆก็ออกแล้วมั้ง หลักหน่วยนะครับ0 4 0 4 5แล้วก็7นะครับ แม่นแล้วเนาะบ่ผิดดอกเดี๋ยวผมเบิ่งอันนี้ใหม่ก่อนเด้อ หน่วย เนาะ ดับหน่วย9 3 7 5 1 7 9 5 5 5นี่ บ่เด่นปานใดนะ ก็เป็นแค่ตัวรองนะครับ เดี๋ยวผมสิจับไอ้เป็น2ตัวให้นะครับ แต่พี่น้องอย่าไปจัดหนักเด้เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆนะครับเพราะว่าผมว่างงวดแรกเนาะ60 70 80 6 4 7 4 8 4เนี่ย เดี๋ยว ผมเบิ่งไอ้ตัวเด่นมันก่อนเด้อ ผมเบิ่งไอ้ ที่ผมเฮ็ดตัวเด่นออกมาก่อน นี่เด่น ตัวเด่นมัน มี8มี7มี6 8 7 6บ่ เอาเด่นมาเป็นหลักสิบ อ่ะว่าเป็นหยังครับ เอาเด่นมาเป็นหลักสิบแล้วกะ เดี๋ยวเพราะว่ามันเด่นไหมเดี๋ยวผมสิจับ เป็น68นะครับเพราะมันเด่น6 7 8อยู่แล้วนะมันเป็นตัวเด่นพร้อม นะครับ แล้วมันเข้ากับหลักสิบพร้อมนะ แต่เด่นนี่ถ้าเกิดมันอาจจะมาหลักหน่วยนำจังซี่นะ ก็เลยจับซะเป็น68นำเพราะว่ามันเป็นตัวเด่นเด้68 67อ่ะ 68 67 7เด้อนี่ แล้วก็74บ่76นำเอา พอมันเด่นไหม74 76 78นะครับ85 85นี่ก็งามอยู่เด้อเอ้า85 78 87อีกละเอา ให้มันครบตัวมันนะ1 2 3 4 1 2 3 4 32ชุดนะครับ เนี่ย12ชุดซะ พี่น้องก็ไปตัดเอานะครับ ไปเลือกเอาว่าตัวใดไอ้ ถือใจบ่นะ บนล่างแล้ววะ เพราะออมสินผมเพิ่งจับเป็นงวดแรกนะครับ เบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าบ่ เพราะว่าฮานอยก็เริ่มจับวางไอ้หัวใหญ่เพิ่นหยุดไปนี่ละ ฮานอยผมก็จับนะครับแต่ออมสินบ่ทันได้จับแต่ว่าพี่น้องขอเข้ามาหลายผมก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเข้าบ่ ใจก็บ่ได้มักปานใดเด้ไอ้เลขศูนย์ก็ได้ผมมักมาทั้งพี่ละ9ชุดมันนี่9ชุดมันนี่ผมมักอยู่ นะครับ64 74 84 68 6 76 85 67 76 67นะไอ้จริงมันก็กลับในตัวมันนะ ที่ผมจับนี่อะไรเห็นบ่67 76 78 87 85 68ไปจังซี่นะจักสิมาบ่มาเด้ อันนี้ผมจับให้เบิ่งซื่อๆนะครับเพราะว่าพี่น้องขอกันเข้ามาหลาย อันนี้ผมวางงวดแรกนะครับจักมันสิเข้าบ่เข้า ถ้าพี่น้องได้เลขมากกัดเอาไปตัดไปคัดเอาครับ ผมคิดว่าในนี่แหละ อันนี้เป็นออมสินนะครับ ออมสิน จดเอาเด้อ แล้วก็จังไปตัดไปคัดไปซื้อเอานะครับหรือผู้มีผู้ตัวซื้ออยู่แล้วบ่ต้องซื้อก็ได้เบิ่งก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้นี่ผมหาก็ว่างวดแรกนะครับ แล้วก็ นี่เอาเทียเดียวโลดเนาะ <laughs> สำหรับ เป็นฮานอยพิเศษ อันนี้ก็ได้เอามาตื้นมันเทียเดียวโลด <laughs> เนาะ อันนี้ฮานอยเด้อ ฮานอยนี่ผมก็ลงแล้วล่ะว่าลงแต่เมื่อคืนนี่แหละก็เอามาให้เบิ่งซื้อนะครับ เอา ให้พี่น้องเน้นตัวนี้เด้อ กลับเนาะ 82 28 52แล้วก็88เอาสินะครับสำหรับไอ้ฮานอยพิเศษเด้อ เน้นไป3ตัวเน้น88 82แล้วก็52นะครับ เดี๋ยวเขียนเส้นนี้อีกก็ได้ หลายอันหลายแนวเด้มาไอ้รวดเดียวเอาเลี้ยวๆรวดนะ88 82 28 52 25นะครับ ตัวเน้นมันนะ ตัวเน้นไอ้สำหรับฮานอยพิเศษ หรือว่าไอ้บ่มักในเนี่ยก็นี่ละเบิดในนี่มันนี่ละ สิมาเห็นนะครับฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย VIP มันสิมาของมันอยู่นั่นล่ะ ห่างหลายตัวเด้ ก็ซื้อตัวละ5 บาท10 บาทครับไอ้พวกนี้อย่าไปซื้อหลายนะครับ พอได้รุ่นนะ พอได้รุ่นพอได้รุ่น อันนี้ละไอ้ตัวที่ว่าผมสิเน้นแน่ของฮานอยพิเศษคือ88แล้วก็82 28 52 25จักสิมาบ่มาได้หามันนี่ <laughs> โอเคอันนั้นเป็นฮานอยไปนะครับฮานอยพิเศษของวันที่16อันนี้เป็นออมสินนะครับ ไว้ออมสินเฮา ถ้าพี่น้องขอกันเข้ามา ก็ได้จัดให้นะครับ ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้นะครับเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางซื้อก็ได้ ลองเบิ่งก่อนนะแต่ว่าคันมักก็ซื้อรถละวะ เนาะ คันมักก็ซื้อเลย บ้า งามอยู่ดอกเว้ยเอ้า <laughs> งามเบิดแล้วผม6ก็งามนะครับ แต่ไอ้0นี่ก็บ่ปานใดแต่ว่ามันก็อยู่ในไอ้บ่ติดดับนะ เลข0เท่านี้ก็ได้ แล้วไปจังซี่ล่ะ5มันนี่ นะครับแล้วจังใดจังว่ากันเนาะเอาฟ้าวไปซื้อเดี๋ยวผมจะได้ไอ้เอาลงก่อนบัดนี้ เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะออมสินเด้อ นะครับโอเค คันจังใดก็ไลน์มาหรือว่า คอมเมนต์มาในนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวจังพ้อกันนะครับมื้อแลง สวัสดีครับ